สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนักข่าวอินดี้นะครับผมก็หลังจากที่ไม่นานมานี้นะครับไม่ไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงดีกว่าอะมีข่าวที่ว่าคุณรูมนะครับลาออกจากวง Room39 ครับหรือก็คือวง Room39 วงแตกนั่นเองครับถ้าเพื่อนๆอยากจะดูข่าวเกี่ยวกับวง Room39 วงแตกนะครับเพื่อนๆสามารถไปค้นดูใน Google หรือไม่ก็ดูในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้ตรงหัวข้อข่าวที่เกี่ยวข้องนะครับผมแต่วันนี้ครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาดูว่าเอ๊ะคุณรูมเขาจะโพสต์อะไรหลังจากมีข่าวเกี่ยวกับแถลงการว่า Room39 วงแตกเนาะก็คือจะพามาส่อง ไอ จี นั่นเองอะมาดูกันเลยครับ นี่ครับคือ ไอ จี ของคุณ Room39 นะครับผมก็ตอนนี้ยอดผู้ติดตามเขาอุ้ยเกือบสองล้านนะครับเพื่อนๆยอดผู้ติดตามเขาอยู่ที่หนึ่งล้าน เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบสี่ผมเชื่อว่านะเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนะสองล้านแน่ๆอะเออใครที่เข้ามาแล้วได้เห็นยอดผู้ติดตาม หนึ่งจุดเก้า ล้านนี่นะคุณมีบุญครับบอกเลยคุณโชคดีอ่ะเออน้อยคนที่จะได้เห็นเนาะอ่ะมาดูครับก็นี่ครับคือโพสต์ล่าสุดของคุณ Room39 เองนะครับนี่ฮะ โหเรียกได้ว่าหล่อจริงๆครับหล่อไม่พอครับเสียงดีมากๆคุณรู้จักหรือเปล่าที่ว่าหน้ากากทุเรียนน่ะ คือคุณ Room39 นะครับเออแล้วเขาร้องเพลงจนโด่งดังมากเลยฮะ เออนี่ฮะ ก็รูปนี้นะครับแคปชั่นว่า แคปชั่นอะไรไม่รู้นะเนี่ยเป็นรูปอ๋อเป็นรูปคนยืน ใส่ชุดใส่สูทอะไรแบบนี้เนาะนี่ฮะคล้ายๆกับชุดที่เขาใส่เลยนะครับ แล้วก็มี คนกดถูกใจนะครับหมื่นหมื่นหกกว่าคนเลยนะครับผมครับอ่ะก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะตามไปเรื่อยๆนะครับว่า คุณ Room39 เนี่ยเขาจะอัปเดตอะไรยังไงต่อนะครับผมครับแต่ที่เนี่ยเนี่ยเรื่องเสียงแล้วก็หน้าตาของเขาสุดยอดจริงๆครับเนาะอ่ะใครที่ อยากจะดูข่าวเกี่ยวกับคุณรูมเนาะที่ว่าวงแตกอะไรนะเนาะเพื่อนๆดูในรายละเอียดของวิดีโอนี้ตรงหัวข้อข่าวที่เกี่ยวข้องนะครับผมครับอ่ะถ้าไงเจอกันในคลิปต่อไปเลยกันนะครับผมอืม สุดท้ายนี้ครับขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรเนี่ยผมก็จะมาอัปเดตต่อให้พวกท่านได้รับชมกันนะครับผมอ่าก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมครับ อย่าลืมกดที่เครื่องหมายตกใจนี่ก็ได้นะเออมันถ้ามันมีขึ้นมาลองกดดูนะเดี๋ยวผมจะเอาใส่มาให้เนาะ เจอกันคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ